สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง This is me Nan Tarot นะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกของเราเลยที่ทำ YouTube ในหัวข้อที่ว่าเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง จะมีใครเข้ามาในชีวิตเราไหม ก็คือเลือกไพ่นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม ตั้งสมาธิเลือกไพ่ที่ชอบ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูพลังงานแล้วก็อ่านคำทำนายกันได้เลยนะคะ แต่ขอบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็นการทำนายโดยภาพรวมมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางหรือว่าดูเอาไว้สนุกสนุกเอานะคะ อย่าเพิ่งแบบเอาไปตัดสินใจอะไรในชีวิตหรือว่าอย่าเอาไปงมงายกันนะคะ มาเริ่มกันที่กองแรกอันนี้ค่ะ Golden Tarot นะคะ Golden Tarot ก็จะเป็นสีทองประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวขอสับไพ่ขอดูพลังงานของคุณคนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อยค่ะ โอ้ King of Coins The Tower Four of Wands พลังงานของคุณในที่นี้ค่ะ เหมือนกับว่ามีบางคนที่เพิ่งจะจบจากสถานการณ์อะไรบางอย่าง คือคุณเพิ่งจะเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหันในการใช้ชีวิตของคุณ อืม มันมีการเดินออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่ว่าหมายถึงว่ามันไม่ใช่ไม่ดีนะ คือคุณอะเจอสถานการณ์เลวร้าย หรือว่าอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายมามากๆ แล้วมัน มันคุณที่อยู่ดูกองเนี้ย เหมือนกับเจอกับอะไรที่แย่ๆมาโดยตลอด ใช้ชีวิตมาแบบว่าสมบุกสมบันมากๆ แต่ตอนเนี้ยคุณมีทางเลือกแล้ว คุณกำลังจะเดินเข้าสู่เส้นทางของตัวเอง คุณกำลังจะเจอกับเส้นทางที่ใช่ คนที่ใช่ ความรักที่ใช่ บางคนเจอแล้วด้วย บางคนแบบเริ่มมีความสุขกับการใช้ชีวิต บางคนมีการเหมือนกับว่ารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเอง อะไรที่มันเจ็บปวดอะค่ะ สิ้นสุดลงแล้ว เพราะว่าสามดาบมันขึ้นมากลับหัว มันเหมือนกับว่าคุณที่เคยเจ็บปวดกับความรัก คุณที่เคยเจอปัญหาอะไรไม่ดีในเรื่องของความรักอะ หรือว่าไม่ว่าการใช้ชีวิตอะ มีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆ หรือว่าคุณค้นพบทางใหม่ๆของตัวเองที่ทำให้คุณมีความสุข เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่หนึ่ง อันเนี้ยถ้าพลังงานตรงฟังต่อได้ ไม่ตรงก็ฟังต่อได้นะคะ แต่ว่าก็ ก็ลองไปเลือกกองอื่นก่อนก็ได้เนาะ คือคนที่เลือกกองที่หนึ่งอะค่ะ เรามองว่าคุณเจอเรื่องราวหนักๆในชีวิตมาเยอะมาก แล้วตอนเนี้ยสิ่งนั้นอะ มันมันหมดมันสิ้นสุดลงแล้ว ในเดือนธันวาคมนี้คุณจะเจอทางเลือกใหม่ๆของตัวเอง คุณจะเจออะไรใหม่ๆที่ดีกว่า แล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น สิ้นสุดความเจ็บปวด สิ้นสุดความเหนื่อย รักที่ไม่ดีก็สิ้นสุดลง ทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันเจ็บปวดมันสิ้นสุดลงแล้ว แล้วต่อไปเนี้ยมันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองของคุณค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าจะมีใครเข้ามาทำให้คุณหายโสดไหมในปีสองพัน ในเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง เป็นคลิปแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนหรือว่าอ่านไพ่ไม่เข้าใจ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นทุกๆคลิปนะคะ โอเค อืม คุณเก็บตัวเองเงียบมาในเรื่องของความรักอะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคุณอะเจอแต่ความรักที่ไม่ดี ไปเจอคนเจ้าชู้ บางคนเจอแบบรักซ้อน บางคนแบบเหมือนแบบคบกันดีๆก็เอาอยู่ดีก็ไปตกเป็นเมียน้อยของเขาอะไรประมาณเนี้ย เออเออเหมือนแบบว่าอยู่ดีก็ ก็เจอกับเรื่องที่ไม่คาดฝันในเรื่องของความรัก เดี๋ยวขยับขึ้นไปนิดนึง อือฮึ แต่เห็นปะว่าเนี่ยทุกอย่างมันจะสิ้นสุดลงแล้ว มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น แต่คุณเองอะ ถามว่าการเริ่มต้นใหม่ดีไหม การเริ่มต้นใหม่เป็นอะไรที่ดีนะคะ บางคนมีคนเก่ากลับมานะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้องการคนเก่า คุณสามารถตัดเขาทิ้งได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังรอคนเก่า คนเก่ามีโอกาสจะกลับมา หาคุณได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะกลับมาแล้วยังไง แต่ว่าโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆ เรามองว่ามี มีหนึ่งคือมาจากการเดินทาง สองคือมาจากการทำงานที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ ไหนดูซิว่าแล้วถ้าในกรณีที่คนเก่ากลับมา ควรเปิดโอกาสให้ไหม ถ้าคนเก่ากลับมาคุณไม่ควรเปิดโอกาสให้แล้วนะ เพราะว่าเขายังทำตัวเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วเขาก็จะทำนิสัยเดิมๆใส่คุณนะคะ อืม แล้วคุณก็จะแบบมานั่งทุกข์ใจเพราะเขาอีก แนะนำว่าคนเก่าอ่ะเขาเป็นเพื่อนที่ดี แต่เขาไม่ใช่คนรักที่ดี ก็เปิดให้เขาแค่ในฐานะคนรักก็คนรักแบบ เออ เป็นเพื่อนกันก็พอเนาะ ส่วน กับคนใหม่ที่คุณกำลังจะได้เจออะค่ะ ก่อนที่คุณจะได้เจอคุณจะมีการแบบฝันถึงเขาก่อน หรือว่ามีความแบบฝันถึงเรื่องอะไรที่เจ็บปวด เกี่ยวกับความรักก่อน แล้วคุณ แล้วพอตื่นมาคุณจะรู้สึกว่าคุณต้องการใครสักคนหนึ่งที่คอยอยู่ข้างๆ อืม ถ้าในช่วงไหนที่คุณรู้สึกว่า คุณต้องการใครสักคนหนึ่ง หรือว่าคุณฝันว่าคุณมีแฟน ฝันว่าโดนนอกใจในฝัน อะไรแบบนี้ มันจะเป็นความฝันแปลกๆที่คุณจะรู้ได้เอง เพราะว่าคุณอาจจะไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อน แต่ถ้ามีความฝันในเชิงเนี้ย เชื่อเซนส์ของคุณได้เลย เพราะว่าคุณกำลังจะได้เจอกับคนใหม่ๆ พลังงานของ Ten of Cups ขึ้นมา เรารู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามาสร้างครอบครัวได้เลย เขาเป็นใครมาจากไหนคะ เขาเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณจริงๆนะคะ อืม มีโอกาสเจอจากหน้าที่การงานได้นะคะ เป็นคนใหม่จริงๆด้วย มีโอกาสเจอจากหน้าที่การทำงาน การติดต่อสื่อสาร เรามองว่าไม่ได้ไม่ได้เด่นทางด้านออนไลน์สักเท่าไหร่ เป็นคนที่จะได้เจอจาก แวดวงสังคมไปปาร์ตี้เป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรประมาณนี้ที่จะทำให้ได้เจอแล้วบุคลิกเขาภายนอก มีโอกาสเป็นคนไกลได้อาจจะต่างจังหวัดหรือว่าต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้คนราศีกรกฎค่อนข้างที่จะเด่นนะคะกรกฎเรารู้สึกว่าน่าจะเหมือนกับ น่าจะมีมีนมีนกับพิจิกก็ค่อนข้างเด่นด้วยแต่ถ้าไม่ใช่ราศีพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่ามีเข้ามาแล้วแบบเข้าเขาได้เลยมีโอกาสเป็นคนอายุมากกว่าหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆเขาเป็นคนที่โสดมานานเหมือนกับคุณโสดมานานมากๆแต่ว่าเป็นคนที่แบบว่าแพรวๆอ่ะพูดจาดีบุคลิกดูเหมือนขาวไม่ผอมมากก็ดูแบบหุ่นสมส่วนอะไรประมาณนี้เขาจะเข้ามามอบความรักให้คุณแบบว่า เชิงจีบเลยเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวเพราะฉะนั้นเตรียมตัวตั้งรับให้ดีค่ะเรามองว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งอ่ะมีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะ ได้สละโสดภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กัน คำแนะนำจากไพ่ Oracle ค่ะ อืม แนะนำว่า ให้เหมือนกับว่าคุณ มอบความรักให้กับทุกอย่างบนโลกใบนี้ให้คุณแบบ มองพลังงานทุกอย่างในโลกใบนี้เป็นแบบเป็นเรื่องดีๆเป็นสิ่งดีๆในชีวิตคุณพยายามเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆให้มากที่สุด อย่าหยุดที่จะฝันอย่าหยุดที่จะหวังเพราะว่าบางคนไปขอพรมาแล้วคำขอพรของคุณน่ะกำลังจะเป็นจริงนะคุณกำลังจะได้เจอกับคนที่เข้ามามอบความรักให้กับคุณคุณกำลังจะได้เจอกับคนที่พร้อมจะเข้ามาดูแลของคุณนะคะพยายามทำความเข้าใจกับตัวเองให้มากๆเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณกำลังจะได้เจอใครสักคนนั่นแปลว่าคุณกำลังจะได้เจอจริงๆแล้วอาจจะมีเข้ามาให้เลือกมากกว่า หนึ่งถึงสอง คนด้วยนะคะอืม เรามองว่าคนพลังงานกองนี้มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่จะทำให้สละโสดภายในเดือนธันวาคมนี้โอเคถ้าเกิดว่าฟังแล้วใช่ก็กดถูกใจหรือว่าคอมเมนต์กันก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าฟังแล้วมันแบบขัดหูขัดตาแม่หมอพูดเร็วไปอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะคุยกันดีๆนะเพราะว่าทำ YouTube ครั้งแรกเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะเดี๋ยวยังไงลองคอมเมนต์มาก็ได้ว่าอยากให้ทำหัวข้อไหนแล้วก็ มาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะไพ่นี้เนาะเรามาดูพลังงานของคุณกันดีกว่าว่าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงถ้าไม่ตรง ไม่เป็นไรนะคะก็ลองไปเลือกกองอื่นหรือว่า ฟังต่อก็ได้นะคะแต่ว่า มันเป็นการดูแบบภาพรวมเนาะมันก็จะเอาไปแบบจริงจังกับชีวิตไม่ได้เนาะก็ยังไงก็ลอง ดูกันแบบว่าเล่นๆสนุกๆดูเอาเนาะ พูดไม่เก่งยังไม่ค่อยชินกับการทำ YouTube เท่าไหร่ก็ถ้าพูดเร็วไปหรือพูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวจะปรับปรุงเรื่อยๆนะ อืม พลังงานของคุณคือคุณค่อนข้างสับสนนะเนี่ย สับสนอะไรบางอย่างในชีวิต ตอนนี้คุณกำลังมีทางเลือกเข้ามา แล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะเลือกทางไหนดี ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงกับชีวิตในตอนนี้ดี คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะ move on ออกจากสถานการณ์ตรงนี้แล้ว อยากจะมีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้น แต่ก็ยังมีความกังวลว่าสิ่งที่คุณเลือกอ่ะ มันจะดีจริงหรือเปล่า แต่จะมีการเริ่มต้นใหม่ บางคนมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะ หลายคนในที่นี้กำลังจะเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่ากำลังวางแผนที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วก็กำลังทุ่มเทให้กับสิ่งที่คุณต้องการแบบสุดๆเลย ผลลัพธ์มันกำลังจะออกมาแล้ว ความพยายามของคุณกำลังจะได้รับการตอบแทนแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็พยายามอ่านหนังสือ หรือว่าพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้เลย เพราะว่าความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า บางคนมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุ้มครองนะคะ ก็แนะนำว่าเข้าวัดทำบุญบ่อยๆ กรวดน้ำให้ตัวเอง กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรได้เลยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าภายในปี เอ่อ ภายในเดือนธันวาคมของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ จะมีใครเข้ามาทำให้คุณหายโสดไหมจริงๆอ่ะมีเรื่อยๆนะ คุณเป็นคนที่มีคนเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆเลยอ่ะ แต่ว่าคุณไม่เอา เพราะว่าคุณมีสิ่งที่โฟกัสก็คือโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน แต่ว่าไพ่ judgment ขึ้นมา คือยังไงคุณก็ต้องเจอ ต่อให้คุณไม่สนใจอ่ะ คือมีคนเข้ามา แต่คุณรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจ ยังไม่สนใจ แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีเข้ามาแล้วแบบ support คุณไม่ได้อ่ะ เออ ฉันขอไม่มีดีกว่า อะไรแบบเนี้ย พลังงานกองเนี้ยเรารู้สึกว่าไม่ ไม่ค่อยโสด หมายถึงว่าไม่ค่อยแบบได้เหงาสักเท่าไหร่ ก็มีคนแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆแหละ อืม คุณได้เจอแน่นอนคนที่จะเข้ามาทำให้คุณหายโสดภายในเดือนนี้ พลังงาน The Fool พลังงาน The Magician ชัดเจนมาก เป็นคนที่บุคลิกรูปร่างหน้าตาดีขี้เล่น แล้วก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาด มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเอง เขาผ่านอะไรในชีวิตมาเยอะมากๆ ผ่านมาเยอะพอๆกับคุณเลย แต่ทีเนี้ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้กับเขา เพราะคุณจะรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้ ซึ่งถามว่าเจ้าชู้ไหม เจ้าชู้ <laughs> เขาเป็นคนเจ้าชู้มากๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ว่าเขามองว่า เนี่ยเหมือนเขาวาดฝันน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มั่นคง แล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาอยากที่จะมีแฟน เขาก็อยากที่จะมีเป็นคุณนั่นแหละ พลังงานแบบ Six of Cups ขึ้นมา เรารู้สึกว่า อุ๊ย พลังงานเมื่อกี้ก็มี Six of Cups แต่เรารู้สึกว่าเป็นคนละฟีลกันนะ อย่างอันนั้นเป็นคนเก่าชัดเจนมาก แต่ว่าคนที่เลือกกองที่สองอะค่ะ เรารู้สึกว่าพลังงานอันเนี้ยเป็นพลังงานของคนที่ ถ้าไม่รู้จักกันในชีวิตอยู่แล้ว ก็เป็นพลังงานของคนที่แบบมีอะไรในอดีตชาติร่วมกัน เพราะว่าเปิดขึ้นมาเนี่ยไพ่ Six of Cups ออกมากับ Judgment เราเลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่แบบโชคชะตานำพาให้คุณได้มาเจอกัน ชาติก่อนคุณอาจจะเคยทำอะไรร่วมกันมาอะไรประมาณนี้ก็ได้ แล้วมันมีการห่างหายกันไป แต่ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วว่าคุณกับเขาจะต้องกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง แล้วเขาจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์แบบเร็วมากๆ คุณมีโอกาสได้เจอจากเขาจากทางไหน ยังไงก็ได้เจอ อืม ไหนดูสิ เขาไม่ได้บอก อ๋อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาชัดเจนเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนกำหนดให้คุณสองคนมาเจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าขึ้นมาว่าจะได้เจอจากทางไหน งั้นเดี๋ยวขอดู แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะได้เจอเขา เป็นคนใหม่ๆเข้ามา คุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะว่าเขาเข้ามาเขาแสดงออกเลยว่าเข้ามาหยิบยื่นเนี่ย ถือไม้เข้ามาหยิบยื่นอะไรให้คุณสักอย่างหนึ่ง หยิบยื่นความรู้สึกถือไม้ถือถ้วยเข้ามามอบสิ่งดีๆเข้ามาดูแล แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า อืม คนนี้แหละ อ่า คุณได้เจอเขาหรือยัง บางคนน่ะกำลังจะได้เจอนะ แต่เรารู้สึกว่าบางคนน่ะได้เจอแล้ว ได้เจอแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณยังติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic เดี๋ยวคุณจะได้เจอ แต่ว่าถ้าคุณเพิ่งหลุดพ้นจากสถานการณ์ toxic หรือว่าคนรักเก่าคุณเป็นคนแบบใจร้าย เป็นคนไม่ดีอ่ะ เราก็มองว่า เดี๋ยวคุณจะได้เจอเขาไม่ อืม เรามองว่าภายในเดือนธันวาคมอ่ะ คุณจะได้เจอช่วงปลายธันวา คือแบบเหมือนแบบแม่หมอไม่เห็นจะมีเข้ามา แต่เขาจะเข้ามาในช่วงแบบเดือนแบบอาทิตย์สุดท้ายของธันวาคมเข้ามาแบบงงๆอะไรประมาณเนี้ย เขาเป็นคนประมาณไหน เป็นคนฉลาดปากหวาน พูดเก่ง แต่ทำอะไรช้า คิดช้า มีโอกาสได้เจอจากทางออนไลน์ได้ มีโอกาสเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้ The Lover อุ๊ย พลังงานกองนี้ดีมากเลยนะ มีทั้ง Six of Cups ทั้ง The Lover เพราะฉะนั้น เนี่ย แล้ว The Lover ขึ้นมาคู่กับ The World อ่ะ เป็นคนที่จำเป็นที่จะต้องมาเจอกัน โชคชะตานำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกัน แล้วเป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่มั่นคงมากๆ สิ้นสุดความสับสน สิ้นสุดความแบบไม่สบายใจอะไรแล้ว เขาเป็นคนที่ดูเป็นคนที่แบบว่ารอบคอบ ละเอียดรอบคอบ มีความเป็นผู้ใหญ่ หน้าตาดี เนี่ย รอบคอบเด็ดขาดมากๆ เพราะว่าไพ่สองดาบขึ้นมากับหัวนะคะ อืม The Chariot ขึ้นมาคือมีโอกาสเป็นคนไกล คนต่างชาติต่างภาษาชัดเจนมากๆ หรือถ้าช่วงนี้ใครที่คุยกับคนออนไลน์ แล้วเป็นคนต่างชาติต่างภาษาบุคลิกตรงกับที่เราพูดไปอ่ะ สามารถที่จะเปิดใจคุยได้เลยนะคะ ไหนดูอีกซิว่าเป็นยังไงอีก อืม คุณ The Wheel of Fortune ขึ้นมา มันเป็นเรื่องของโชคชะตา โอเค เราไม่พูดอะไรมากมายแล้วว่าคุณได้เจอคนที่ใช่ในเดือนธันวาแน่นอน แต่จะสละโสดไหมอ่ะ อ่ะ ดูกันอีกทีนึง แต่ที่แน่ๆคนนี้เข้ามา ไม่ว่าคุณจะเลี่ยงแค่ไหน คุณก็หลีกเลี่ยงเขาไม่ได้ เพราะว่าเป็นอะไรที่คุณจะต้องเจอ เป็นโชคชะตากงล้อของโชคชะตาหมุนให้คนสองคนมาเจอกันนะคะ งั้นเรามาดูกันว่า จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ อู้ไพ่ตก นี่ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า ลดมาตรฐานของตัวเองเพื่อใครนะคะ พยายามคงความสวยความงามของตัวเองเอาไว้ แล้วก็เชิดเชิดเลิศเลิศรอคนดีๆที่จะเข้ามานะคะ ความมั่งคั่งที่เราพูดไปตอนต้นคลิปอะ relate กันมากเลยเราชอบ ความมั่งคั่ง ความแบบมั่นคงที่คุณต้องการกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้ว แล้วมันจะเข้ามาพร้อมกับความรักที่ดี คุณพยายามถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ชัดเจนเนี่ยคุณตัดทิ้งไปเลย เพราะว่าคนที่คุณกำลังจะได้เจอ แล้วคนที่กำลังจะมาเป็นแฟนในในอนาคตของคุณน่ะ เขาจะมีความมั่นคงให้กับคุณ เพราะฉะนั้นเปิดใจค่ะ เปิดใจให้กว้าง คาดหวังกับปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะดีมากๆ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วชอบก็กดไลค์กดถูกใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกของเราเนาะ อาจจะพูดเร็ว พูดไม่รู้เรื่อง หรือว่าแบบอ่านไพ่งงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามทำเรื่อยๆนะ จะได้เก่งขึ้น ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่สาม อันนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่า ในเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ จะมีใครเข้ามาทำให้คุณหายโสดไหมเนาะ ขอล้างไพ่ก่อน อู้ ไพ่กระเด็นมาเลย อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็ได้ อ่ะ ขอดูพลังงานก่อนเนาะ คุณเหนื่อยมากเลยเนาะ ที่ผ่านมาเหนื่อย เหนื่อยมากๆ เหนื่อยกับการที่ต้องทำอะไรตัวคนเดียว เหนื่อยกับการพยายามสร้างความมั่นคง เหนื่อยกับการใช้ชีวิตมากๆ บางคนน่ะมีปัญหาในเรื่องของการเงินมาก่อน แต่ว่าพยายามบอกคนอื่นว่าไม่เป็นไร ฉันสบายดี บางคนทำงานมากกว่าหนึ่งงาน ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้คนรอบข้างสบาย แล้วก็ใช้ชีวิตมาแบบหนักหน่วงจริงๆอะ แต่คุณเป็นคนเข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่สตรองมากๆเลย เนี่ยขอดูพลังงานอีกนิดนึง จริงๆคุณทำงานหนักมากๆ แล้วการทำงานหนักของคุณน่ะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะ ทำเพื่อคนอื่น แต่นับจากนี้ไปอะค่ะ สิ่งสิ่งนี้มันจะสิ้นสุดลงแล้ว คุณกำลังจะได้เจอกับความมั่งคั่งมั่งมี คุณกำลังจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน สิ่งที่คุณต้องการว่าจะเป็นหน้าที่ชื่อเสียงอะไรแบบนี้ คุณกำลังจะได้มันเข้ามานะคะ ปัญหาทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายออกไปแล้ว ถ้าคุณเหนื่อยมาตลอด ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางขึ้น มีการบางคนเพิ่งจะถูกหวยมาด้วย อะไรที่แบบว่าคนคิดร้ายไม่ดีก็จะหนีจากคุณไปทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตคุณกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดี บางคนกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปท่องเที่ยว หรือว่าเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็กำลังจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการในเร็ววันนะคะ อันนี้คือพลังงานเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณจะได้เจอคนที่เข้ามาทำให้คุณหายโสดในเดือนธันวาคมนี้ไหม ทำไมจะไม่เจอล่ะ อู ได้เจอสิ อู คุณกับเขาพลังงานคล้ายกันเลยนะ อืม คุณ คุณอะได้เจอแน่ ถ้าคุณไม่ปิดตัวเอง แต่ทีเนี้ยพลังงานของคุณตอนเนี้ยคุณกำลังปิดตัวเองอยู่ เพราะคุณรู้สึกว่า ใช้ชีวิตเหนื่อยอะ ใช้ชีวิตขนาดเนี้ยจะเอาเวลาที่ไหนไปเจอแฟนล่ะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็คุณเก็บตัวเองอะ คุณเก็บตัวเอง คุณ คุณคิดว่าตัวเองคงไม่เหมาะที่จะมีความรักหรอก แต่ถามว่าคุณต้องการไหม คุณต้องการ เพียงแต่คุณอะชอบดูถูกตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะอย่าดูถูกตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้เจอไหมดูซิ ยังไงคุณก็ได้เจอ เรารู้สึกว่ายังไง เนี่ย judgment ขึ้นมา คือ judgment ขึ้นมาพร้อมกับอันเนี้ย มันคืออะไรรู้ไหม เนี่ย จักรวาลสิ่งที่อยู่กับคุณอ่ะ เขาส่งคนคนเนี้ยเข้ามา เป็นคนใหม่ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน เป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วการที่เขาเข้ามาครั้งเนี้ย เขาเข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณรักตัวเอง ให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น เขาจะเข้ามาจากทางไหนคะ เขาจะเข้ามาในวันที่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่เหลือใคร เขาจะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับคุณ จริงๆนะ คือเขาไม่ได้บอกว่ามาจากทางไหน แต่ในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณท้อ คุณไม่เหลือใคร ทำไมแบบโลกนี้มันใจร้ายกับคุณจังเลยอะ จักรวาลจะส่งคนคนนี้เข้ามา อืม ถ้าคุณกำลังรู้สึกอย่างนี้อยู่อะ นับไปอย่างเงี้ย นับจากเนี้ยอีกหนึ่ง หนึ่งเดือน หรือสองเดือน ไม่เกินนี้ คุณจะได้เจอคนคนนี้เข้ามา พลังงานธาตุไฟชัดมาก โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์นะคะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีมากขึ้น แล้วก็คุณจะได้เติบโตจากการใช้ชีวิตกับเขา เติบโตจากการพูดคุยกับเขา คุณจะรู้สึกว่าไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวเองจะได้เจอความรักที่ดีหรือเปล่า แต่คุณเหมาะที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ลองมองตัวเองในแง่ดีมากขึ้น มองตัวเองในแง่บวกมากขึ้น แล้วค่อยๆเปิดใจ อย่าฝืนโชคชะตา ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามแบบที่มันควรจะเป็นค่ะ ทุกอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ระแวงคนรอบตัวให้น้อยลง จริงๆอ่ะคุณอ่ะพลังงานคือถ้าเจอก็คือเจอเลยนะ ถ้าเปิดตัวเองก็คือเจอเลย แต่คุณอ่ะปิดตัวเองอยู่ อ่า ดูซิว่า ลักษณะเขาจะเป็นยังไง ลักษณะเขาจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคง อาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้ แล้วก็เป็นคนโลกส่วนตัวสูง เป็นคนนิ่งๆ พูดน้อย พูดน้อยแต่ว่าทำคือทำเลย เป็นคนไม่ค่อยพูด ทำคือทำเลย แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคง เขาจะไม่ค่อยอยู่กับที่ค่ะ จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แบบเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเยอะมากๆ แล้วก็อันนี้มันขึ้นมากับหัว คือเขา เขาผ่านอะไรเรื่องราวร้ายๆในชีวิตมามากแล้ว มันเลยทำให้เหมือนแบบว่า ในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่เหลือใครอ่ะ จักรวาลเลยส่งคนคนนี้มา เพื่อที่จะให้เขาสอนคุณว่า เฮ้ย การใช้ชีวิตจริงๆมันเป็นแบบนี้นะ เออ เราต้องใช้ชีวิตแบบ The Lover ขึ้นมา คุณถูกกำหนดให้มาเจอกันแล้ว ทุกอย่าง เห็นปะ เขาจะเข้ามาเอาใจ เข้ามาดูแลคุณ อะไรที่เป็นความผิดหวังเนี่ย ทุกอย่างไพ่ไม่ดีขึ้นมากับหัวหมดเลย อะไรที่เป็นความผิดหวัง อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดอะค่ะ มันจะสิ้นสุดลงแล้ว ต่อไปนี้มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความดีๆ มีโอกาสเป็นคนที่ได้เจอจากทางออนไลน์เป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เขาจะเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณ ไม่ใช่คนตรงสเปคคุณแน่นอน แต่ว่าเปิดใจคุยได้เลยนะ หน้าที่การงานก็มั่นคง ทุกอย่างเขาดีหมดเลยนะ ทำไมล่ะ เปิดใจได้แล้วนะ คนที่กองที่สาม เพราะว่าเขาเข้ามามอบความมั่นคง เข้ามาหยิบยื่นความรักความรู้สึกให้กับคุณเลยนะคะ คุณอาจจะสับสนแหละ แต่ว่าเราก็อยากให้แบบว่าสับสนได้ แต่ว่าก็อย่าปิดโอกาสนะ คุยกับเขาไปเรื่อยๆ คุยกับเขาไปเลย เพราะว่าเขามั่นคงที่คุณ เขาเข้ามาเพื่อตั้งใจที่จะเลือกคุณ คุณแล้วจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นไหนขอดูหน่อยสิว่าคนกองที่สามจะได้สละโสดไหมเนี่ย ถ้า ถ้าคุณเปิดใจจริงๆ คุณจะได้สละโสด แต่คุณก็จะมีความรู้สึกว่า ขออยู่คนเดียวก่อนละกัน เออ เออ คือเข้ามาก็ขอคุย คุยเป็นเพื่อนก่อนแล้วกัน อะไรเงี้ย อืม คุณ คุณจะยังไม่ได้เลือกเขา คุณจะรู้สึกว่า อืม ขอคุยเป็นเพื่อนก่อนแล้วกัน ขอแบบดูเป็นเพื่อนก่อน อะไรประมาณนี้ อ่ะ มาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กัน ไพ่ Oracle อะค่ะ แนะนำว่า ตั้งเป้าหมายให้ชัด แล้วก็ทำตามเป้าหมายไปก่อน ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการก่อน แต่ว่าอย่าลืมพาตัวเองออกไปพักผ่อนบ้าง พักผ่อนบ้าง ทำอะไรที่ไม่เคยทำบ้าง อย่าใช้ชีวิตอยู่แต่แบบอย่าเก็บตัว พยายามพาตัวเองออกไปเจออะไรใหม่ๆ เคลียร์ energy ตัวเองในด้านลบบ้างนะคะ คุณกำลังจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการแล้ว ตอนนี้คุณอาจจะมีแล้ว แต่คุณก็รู้สึกว่ามันยังไม่มากพอ อยากให้คุณแบบมีความแบบ grateful แบบ เอ่อ ยินดีกับทุกสิ่งที่คุณมี ยินดีกับทุกสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ คุณมี potential ในการใช้ชีวิต คุณเก่ง คุณทำทุกอย่างที่คุณต้องการได้ อู้ ก็พยายามที่จะมองภาพในอนาคตให้ชัดเจน ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน อย่ากังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ แล้วก็พยายามทำให้ตัวเองมีพลังบวกให้มากๆนะคะ เพราะว่ายิ่งคุณมีพลังบวกเร็วมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณแบบรักตัวเองเร็วมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้เจอกับคนคนนั้นเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่สาม ถ้าเราพูดเร็วไป พูดไม่รู้เรื่อง หรือว่าอ่านไพ่งงๆ อ่านไพ่ไม่เคลียร์ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกของเราจริงๆ กำลังพยายามแบบหมอดู YouTube ฝึกหัดเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาดูกันมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ